เรือ HTMS Anything เป็นเรือสมมุติที่ถูกออกแบบให้มีความทันสมัยและรองรับภารกิจหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การลาดตระเวนทางทะเลการกู้ภัยไปจนถึงการสนับสนุนด้านมนุษยธรรม เรือชนิดนี้สร้างขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของกองทัพเรือสมัยใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีการป้องกันประเทศและความปลอดภัยในภูมิภาค ประวัติและแนวคิดในการออกแบบ แนวคิดในการสร้าง HTMS Anything เริ่มต้นจากความต้องการเรือที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถรองรับภารกิจทุกรูปแบบในน้ำลึกและชายฝั่ง เรือได้รับการออกแบบตามมาตรฐานสากลของเรือรบรุ่นใหม่ ใช้โครงสร้างที่แข็งแรงน้ำหนักเบา และลดสัญญาณการตรวจจับเพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสถานการณ์จริง โครงสร้างและสมรรถนะของเรือ เรือนี้มีระวางขับน้ำขนาดกลางความยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดกว่า ยี่สิบห้า นอต ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบไฮบริดช่วยประหยัดพลังงานและลดเสียงรบกวนขณะปฏิบัติการ ภายในเรือประกอบด้วยห้องควบคุมหลักที่ใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ห้องเครื่องที่ออกแบบให้บำรุงรักษาง่าย และพื้นที่ลูกเรือที่สะดวกสบาย สามารถรองรับกำลังพลได้กว่า หนึ่งร้อย นายรวมถึงมีพื้นที่สำหรับบรรทุกยุทโธปกรณ์หรือเวชภัณฑ์ในกรณีภารกิจกู้ภัย ระบบอาวุธและการป้องกัน HTMS Anything ไม่ใช่เพียงเรือที่เน้นภารกิจทั่วไป แต่ยังมีระบบอาวุธที่มีประสิทธิภาพ เช่นปืนหลักบนดาดฟ้าขนาดมาตรฐานเรือรบ ปืนกลอัตโนมัติสำหรับป้องกันภัยทางอากาศ และระบบยิงจรวดระยะสั้นสำหรับป้องกันภัยคุกคามในระยะไกล ระบบเรดาร์ตรวจจับระยะไกลและเซ็นเซอร์ตรวจการแบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้เรือสามารถรับรู้สถานการณ์รอบด้านตลอดเวลา พร้อมระบบสื่อสารที่ทันสมัยเชื่อมต่อกับกองเรืออื่นและศูนย์บัญชาการฝั่งได้แบบเรียลไทม์ ภารกิจหลักที่เรือรองรับ เรือลำนี้สามารถรับภารกิจที่สำคัญหลากหลาย ได้แก่ การลาดตระเวนและปกป้องน่านน้ำ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล ด้วยเฮลิคอปเตอร์และเรือยางความเร็วสูง การสนับสนุนด้านมนุษยธรรมในกรณีภัยพิบัติ การคุ้มกันเรือสินค้าหรือภารกิจรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยง ด้วยความยืดหยุ่นนี้ HTMS Anything จึงถือเป็นเรือรบรุ่นใหม่ที่สามารถตอบโจทย์ความท้าทายในศตวรรษปัจจุบันได้เป็นอย่างดี เทคโนโลยีล้ำสมัยบนเรือ เรือถูกติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติช่วยลดจำนวนลูกเรือ รวมถึงเทคโนโลยีตรวจจับภัยคุกคามแบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ได้แม่นยำขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบบริหารพลังงานอัจฉริยะที่ทำให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้นโดยใช้น้ำมันเชื้อเพลิงน้อยลง บทบาทต่อความมั่นคงของภูมิภาค แม้ HTMS Anything จะเป็นเรือสมมุติแต่สะท้อนแนวคิดของกองทัพเรือสมัยใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการสร้างกำลังรบที่ตอบสนองภัยคุกคามทุกรูปแบบ เรือประเภทนี้สามารถช่วยสนับสนุนการรักษาความสงบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปกป้องเส้นทางเดินเรือและสร้างความเชื่อมั่นในความมั่นคงของประเทศ สรุป HTMS Anything คือภาพจำลองของเรือรบแห่งอนาคตที่รวมเอาความล้ำสมัย ความปลอดภัยและความยืดหยุ่นไว้ในลำเดียวแม้จะเป็นเรือเสมือนแต่ช่วยให้เราเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีทางทะเล และบทบาทของกองทัพเรือที่ต้องพร้อมรับสถานการณ์ท้าทายในยุคใหม่ หากคุณสนใจเรื่องเรือรบเทคโนโลยีทางทหารหรือประวัติศาสตร์ทางทะเลเรือ HTMS Anything จะเป็นต้นแบบที่ทำให้เห็นภาพเรือสมัยใหม่ได้อย่างชัดเจนและน่าสนใจ